สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ วันนี้นกจะมาดู ดวงการงานการเงินนะคะ แล้วก็มีความรักเสริมเข้าไปนิดนึงนะคะ ของคน ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนะ ปี 2564 นี้นะคะ ก็ พลังงานของคุณนะคะ ในช่วงนี้พลังงานใบหลักของคุณนะคะ The World ช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์เดินทางนะคะ เดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือว่าเกี่ยวเดินทาง หรือว่าทำงานนะคะ เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะคะ หรือ คือมีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินั่นแหละนะคะ หรือว่าในช่วงนี้คุณรู้สึกแบบ โลกส่วนตัวสูง เก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ค่อยอยากจะไปไหนนะคะ มีพื้นที่ของตัวเองค่อนข้างมากๆเลยนะคะ ชาววันอาทิตย์นะ การงาน เอาจริงการงานนะคะ ชาววันอาทิตย์ตอนมันจะเริ่มดีแล้ว อยู่ๆมันก็พังไปเป็น The Tower ตอนแรกเริ่มจะดีแล้วนะ เริ่มจะไปได้สวยนะ ทีนี้อยู่ๆมาเป็น The Tower มันก็พังไป หมายถึงอาจจะเกิดจาก ปัจจัยภายนอกก็ได้นะคะ ซึ่ง ภาวะเศรษฐกิจอะไรก็ตามนะคะ อยู่ๆมันก็พังไปนะคะ คุณ การงานอะ คุณอยากขยับขยาย อยากให้มันมั่นคงอะเนาะ ซึ่งตอนนี้คุณก็ คาดหวังนะคะ ว่าการงานมันจะมั่นคง แล้วมันก็จะดีกว่านี้นะคะ แล้วถามว่าจะดีไหม มันก็อยู่ที่ความพยายามของคุณนะ ชาววันอาทิตย์นะคะ 7ไม้ นกรู้สึกว่าปัญหาอุปสรรคหรือว่าการที่คุณพยายาม นะ คุณจะผ่านพ้นมันไปนะคะ หมายถึงอุปสรรคอะไรปัญหาอะไรในที่ทำงานนะ ในเรื่องงานของคุณนะ มันจะไปต่อได้นะคะ ถ้าคุณพยายามมันจะดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของงานนะคะ 3ถ้วยขึ้นมา อาจจะมีการเฉลิมฉลอง มีงานเลี้ยง มีปาร์ตี้ และเพื่อนก็ดีนะคะ เพื่อนสังคมคุณก็โอเคนะ เพื่อนร่วมงานน่ารักนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะ The Tower ก็ระวังในเรื่องของ ความร้อนอกร้อนใจของคุณเองนะคะ เพราะว่างานมันไม่เป็น มันล้มไม่เป็นท่า หรือว่ามันไม่เป็นดั่งที่คุณหวังไว้นะคะ มันไม่มั่นคง มันยังไม่มั่นคง คุณต้องใช้ความพยายามอีกเยอะนะคะ เนี่ย 7ไม้ด้วยตัวคุณเองนะ แต่หนูรู้สึกว่าคุณก็จะพยายามต่อนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมแพ้อะไรอยู่แล้ว คุณมีความคาดหวังที่อยากจะได้ความมั่นคงในชีวิตนะคะ ในเรื่องของงานด้วยนะ เนี่ย คุณอยากจะ ประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินทุกๆด้าน ในเรื่องของชีวิตของคุณเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของงานนะ การงานจะขยับขยายก็มีเกณฑ์ขยับขยายได้นะ มีเกณฑ์ที่จะขยับขยายได้ขยายสาขาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่แต่คุณจะเหนื่อยหน่อยนะ7ไม้คุณจะเหนื่อยกว่าที่เคยนะคะเพราะต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินโอ้โหการเงินบอกเลยเหนื่อยมากจริงๆการเงิน3ดาบนะ ไม่สมหวังไม่เป็นอย่างที่คิดเอาจริงเนี่ย ก็ต้องระวังในเรื่องของ การถูกโกงถูกหลอกอะไรด้วยนะเนี่ย3ดาบนะคะ การเงิน เงินก็จะเข้ามาจากการงานของคุณนั่นแหละนะคะถามว่า มันขยับดีไหม การเงินมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะแต่ไพ่เหรียญไม่ค่อยจะมีนะคะ5เหรียญก็เป็นเงินที่ ได้มาอาจจะไม่พอใช้ด้วยซ้ำนะคะ5เหรียญนะคะเพราะว่า6เหรียญมันยังเสมอตัวนะแต่เนี่ย5เหรียญนะขาดทุนนะคะในเรื่องของการเงินทำอะไรก็เนี่ยไม่พอใช้อ่ะมันเหนื่อยอ่ะนะ มันขยับมันอาจจะขยับไปทีละนิดละนิดนะคะในเรื่องของการเงินของคุณ มันไม่ได้ดั่งใจไม่พอมันก็ยังมาเป็นไพ่สังฆราชอีก ไพ่นักบวชอะ เรื่องเงินนี่นิ่งมากเอาจริงนักบวชเขาไม่ใช้ตังค์เขาปลีกวิเวกใช่ไหมแล้วมาถามเรื่องการเงินกับนักบวชนี่เอาจริงนะเงียบเลย นะคะไม่ค่อยมีนะ การเงินค่อนข้างนิ่งมากๆนะคะ นานๆจะขยับทีนะขยับเข้ามาก็อาจจะแค่ ให้คุณประทังชีวิตไปอะเนี่ย5เหรียญนะคะ ไม่เท่าไหร่นะ คือ8ไม้ขึ้นมานะคะมันอาจจะหมุนได้นะคะก็คือมันก็หมุนคล่องแหละแต่มันก็อาจจะยังไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ8ถ้วยคุณอยากจะให้มันดีขึ้นกว่านี้คุณอยากจะ ให้การเงินมันดีนะคะถึงขั้นที่แบบว่าใครๆก็อยากจะรวยอะนะแต่มันอาจจะเนี่ย ไม่เป็นอย่างที่คุณหวังอะนะคะ ซึ่งคุณก็เหนื่อยมากๆแล้วเหมือนกันในบางท่าน5เหรียญขึ้นมาเนี่ยอาจจะเบื่องานด้วยนะแต่ทำอะไรไม่ได้คงต้องแบบ เบื่อแค่ไหนก็ต้องทำต่อเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทำต่อนะคะในเรื่องของการเงินบอกเลยมันเป็นเงินหมุนแต่ถามว่าคุณหมุนได้ไหมก็หมุนได้คล่องอยู่นะ หมุนได้คล่องอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่สมดังใจที่คุณปรารถนาแค่นั้นเองนะทีนี้เดี๋ยวนกจะขอเปิดเพิ่มนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์5ใบเนาะเสริมเข้าไปนะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่เรียกร้องกันมาเนาะนกก็จะลองทำนะคะ คลิปประจำวัน ก็ เป็นคลิปของคนเกิดทั้ง 7 วันแหละ แต่นกจะทำเดือนละครั้งนะคะ ให้มันเป็น ประจำรายเดือนนะ มาดูค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ King ถือดาบนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ 7 เหรียญค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ 9ถ้วย มันมีหลายกรณีเนาะต้องพูดให้กว้างๆก่อนนะคะ มีหลายเคสนะคะ เพราะบางคนก็บอกว่าไม่ตรงก็คือ มันเป็นโดยรวมอะเนาะ มันไม่ได้เจาะจงว่าคนใดคนนั้นมันก็เลย ความตรงมันก็อาจจะมากหรือน้อยก็ไปปรับใช้แล้วกันเนาะ โอเคมา ความรักความสัมพันธ์คุณมีเกณฑ์นะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องคิดและตัดสินใจนะคะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่วนกลับมาในชีวิตของคุณนะคะ ซึ่ง คุณอาจจะต้องคิดพิจารณาว่าจะให้โอกาสคนคนนั้นอยู่ไหมนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ คนคนนั้นนะคะ เขาจะติดต่อสื่อสาร กลับมาหาคุณ ซึ่งคุณอาจจะยังชอบเขาและพอใจในตัวเขา มากอยู่นะคะ คนคนนั้นนะ แล้ว ในบางท่านนะคะ ในบางท่าน คุณอาจจะ มันมีคนเข้ามาชอบคุณแหละนะ เป็นเด็กถือถ้วยขึ้นมา มีคนเข้ามาชอบคุณ เอาความรักมาให้คุณนะคะ ในบางท่านก็ อยากได้ความสัมพันธ์ที่มันจริงจังอะ อยากได้ความสัมพันธ์ที่มันจริงจัง ความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงนะคะ เป็น Wheel of Fortune คือ ถึงขั้นที่แบบว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี ถึงขั้นแต่งงานก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือคุณก็ไม่อยาก จะต้องมาคิดมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วนะคะ หรือว่าในบางท่านนะคะ ก็เหมือนอารมณ์แบบ อยากจะอยู่นิ่งๆนะคะ อยู่นิ่งๆเฉยๆกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้ว แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตา ให้เวลามันหมุนไปแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่อยากจะคิดมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วนะคะ ใครจะเข้ามาคุณก็ปล่อยให้มันเป็น เรื่องของโชคชะตา ถ้าเขาเป็นคู่เราเขาก็คงมาเองอะไรเงี้ย คุณก็คิดประมาณนี้แล้วในช่วงนี้ในบางท่านนะคะ เก้าถ้วยคุณก็มีความสุขอยู่กับการที่อยู่กับตัวเองได้นะคะ แล้วก็อยู่ได้ค่อนข้างดี คุณก็ไม่ได้แบบ เซ็งอะไรนะคะ คุณมีความสุขกับการอยู่กับตัวคุณเอง แล้วก็คุณก็ดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ คุณมีความสุขค่ะในช่วงนี้นะคะ คุณไม่ได้รู้สึกเหมือนขาดความรักเลยนะคะ ในบางท่านนี้ความรักเข้ามารุมเยอะมากนะคะ เป็น9ถ้วยนะคะ เรื่องของความรักค่อนข้างโดดเด่น มีคนเอาความรักมาให้เยอะแยะไปหมดนะ ซึ่งในบางท่านก็จะยังไม่ตัดสินใจนะคะ ก็ยังนิ่งๆอยู่ หรือว่ากำลังคิดอยู่ว่า จะลงเอยกับคนไหนดีนะคะ ก็คุณอยู่ในช่วงของการพิจารณาด้วยนะคะ มันก็มีหลากหลายนะคะ รูปแบบเนาะ เพราะว่าเราทำนายแบบโดยรวมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ